สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel ครับ อยากคิดถึงกันเหมือนเดิมครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์และก็ทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ถามเข้ามาเรื่องบอนสีแล้วก็สั่งบอนสีเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าบอนสีช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าสะสมมาก เพราะว่าบอนสีจากต้นราคาหลายหมื่นบาทนะครับตอนนี้หลักร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นการตลาดที่ดีแล้วนะครับสามารถที่สะสมคนที่เล่นบอนสีนะครับก็จับต้องได้แล้วนะครับสะสมได้ดูความสวยงามครับเดี๋ยวมาดูแต่ละต้นครับวันนี้ครับ ต้นยังให้ความสวยงามครับนี่เป็นของขวัญของขวัญโอ้โหสวยมากครับ ป้ายเขียวครับของขวัญนะครับ จริงๆถ้าของขวัญจริงๆจะไม่แผงเขียวแบบนี้นะครับสวยมากครับ ของขวัญ อ่ะจัดไปครับวันนี้เฉพาะของขวัญนะครับกระถางละ สามร้อยยี่สิบบาทโอ้ ดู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 มีต้นไหนบ้าง เอฟ ซี ก็ถามเข้ามานะครับหนุ่มของขวัญหมดหรือยัง อ่าวันนี้มาถ่ายให้ดูอีกรอบครับ สวยๆนะครับของขวัญของขวัญสวยมากสวยมาก ผมคัดที่สวยๆให้ได้ชมกันเลยนะครับ ดูของขวัญนะครับ ดูครับ สวยชอบต้นไหนก็สะกิดกันเข้ามา มี ค่าส่งของไปรษณีย์หกสิบบาทนะครับ ติดตามมาด้วยครับพญามุจรินครับพญามุจรินสวยๆครับพญามุจรินนะครับ สามร้อยยี่สิบบาทครับ ดูเหนือดวงครับเหนือดวง สวยๆของเหนือดวงครับสามร้อยยี่สิบบาทครับเหนือดวง เหนือดวงเหนือดวงโอ้โห เอฟ ซี ผมบอก นมราคามันลงเมื่อไหร่ละพี่จะอุดหนุนนะโอ้ลงแล้วครับขอบคุณมากครับที่อุดหนุนมานะครับ เหนือดวงครับเหนือดวงสวยๆแบบนี้ครับ กระถางละสามร้อยยี่สิบบาทครับเหนือดวง สวยจริงๆสวยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้หน่อย ของขวัญนะครับของขวัญมาอยู่ใกล้กันเราก็เลยเห็นต้นนี้สวยมาก มันจะมีต้นหนึ่งนะครับจึงสวย ทักเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ทักเข้ามาเลยนะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ ติดตามมาด้วยในความสวยงามครับนั่นคือสีเลิกงามสีเลิกงามครับสวยๆของสีเลิกงาม สามร้อยยี่สิบบาทนะครับสีเลิกงามสวยมาก เอฟ ซี บอก สวยๆแบบนี้ก็มาแบ่งปันกันไป โอ้ เดี๋ยวผมกำลังคัด ที่จำจำอ่ะดูตัวนี้ด้วย สีเลิกงาม สวยจริงๆครับสวยจริงๆทักทายเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง